แบม
ค่ะเจ๊
ลิปสติกที่เข้ามาใหม่วันนี้เอามาจัดขึ้นชั้นหน้าเคาน์เตอร์เลยนะ ลูกค้าจะได้มองเห็นได้ง่ายๆ
ได้ค่ะเจ๊ พี่น้ำพริกลิปตัวนี้เข้ามาใหม่ หนูวางตรงนี้ดีไหมคะ
ดีเลยจ้ะ แล้วอย่าลืมติดป้ายสินค้ามาใหม่ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวลูกค้าจะไม่รู้แล้วเดินผ่านไปเฉยๆ
เฮ้ย นี่ใครเอาลิปมาวางไว้ตรงนี้ นี่มันไม่ใช่ชั้นลิปนี่
หนูเองค่ะเจ๊ ก็เจ๊เป็นคนสั่งให้หนูเอามาขึ้นชั้นหน้าเคาน์เตอร์ เผื่อลูกค้าจะได้มองเห็นง่ายๆไงคะ
ฮะ เจ๊พูดเหรอ อ่ะ เอางี้ หนูนะเพิ่งมาทำงานใหม่ อาจจะลืมก็ได้ คราวหน้าให้หนูเขียน Post-it แล้วมาติดไว้ เดี๋ยวเจ๊จะมาประเมินการทำงานของหนู
รับทราบค่ะเจ๊ พี่น้ำพริก พี่น้ำพริกก็เจ๊มันคนสั่งให้หนูเอาไปขึ้นเองนี่คะ
เออเออทำไปเถอะ เธอจะไปรู้อะไรเธอเป็นเด็กใหม่
แบม กระดาษเคลียร์โน้ตเหลือแค่ซองเดียว เอามาเติมเยอะๆหน่อย เดี๋ยวลูกค้าก็ถามหาอีก
ค่ะเจ๊รับทราบค่ะ
คำสั่งของเจรีบไปเอามาเติมเลยนะ
เฮ้ย นี่ใครมาเติมกระดาษเยอะขนาดนี้เนี่ย แล้วสูตรอื่นๆล่ะ
หนูเองค่ะเจ๊
ใหญ่แบมอีกแล้วเหรอเนี่ย เอาไปเก็บคืนที่สต็อกเลยเผื่อลูกค้าขายส่งมาเอา หน้าร้านน่ะมีแค่กล่องเดียวก็พอ
ค่ะเจ๊ ถ้าต่อไปเจ๊จะสั่งงานหนูอีก หนูขออัดคลิปไว้เลยนะคะ หนูกลัวเจ๊จะประเมินหนูไม่ผ่านนะคะ
ใหญ่แบม
ถ้าไม่กลัวเมมเต็มก็อัดไว้เลยนะ เพราะเจแกสั่งงานใหม่ทุกๆ 5 นาที สวัสดีค่ะเจ พี่พอลล่าอยู่ไหมคะ
พี่พรทำงานอยู่ค่ะ เดี๋ยวเจเรียกให้ค่ะ พี่พร
ค่ะเจ๊เอ้าน้ำพริกมาได้ไงเนี่ย
เอื้อยเอาเงินมายืมแน่บ่มีเงินใส่จักบาทเลย
เอาคือว่ามึงนี่ผัวฝรั่งด้วยคักด้วยแน่แท้คือสิบ่มีเงิน
โอ้ยมันหนีเมื่อบ้านมันแล้วบ่ถิ่มเงินไปจักบาท
เฮ้ยนั่นล่ะกูบอกแล้วมาเฮ็ดงานน้ำเอื้อยนี่เติมของน้ำเอื้อยนี่เห็นบ่
นี่น้องสาวพี่พรเหรอจ๊ะ มาสิจ๊ะมาทำงานด้วยกันเพราะตอนนี้เจ๊กำลังอยากได้คนพอดีเลย
โอ้ยข่อยบ่เฮ็ดดอก เมื่อยก็เมื่อย เกิดมาบ่เคยเฮ็ดงานจักเทื่อมีผัวก็มีแต่ผัวเลี้ยง
เอามีอยู่พันเดียวนี่ละไปหาทำการทำงานเลยอย่าไปหานางกินนอนกินอยู่ซื่อๆ
เจ๊สวัสดีค่ะ พี่พรไม่อยู่เหรอคะ
อ๋อพี่พรล้างห้องน้ำอยู่จ้ะให้เจ๊ตามให้ไหม
อ๋อไม่ต้องค่ะ มาช้อปปิ้งเฉยๆ คิดเงินเลยค่ะเจ๊
ค่ะ
ลงบัญชีพี่พรนะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ พี่พรมารับเงินเดือนจ้า
ขอบคุณค่ะเจ๊ เอ้าทำไมเงินพี่เหลือแค่นี้คะ
ก็น้องสาวพี่พรมาเอาของในร้านนะคะแล้วก็บอกให้ลงบัญชีพี่พรไว้ รวมทั้งหมดก็ 8,000 กว่าบาท
ฮะ น้ำพริก อีเมียฝรั่งแตง
เอ้ยข่อยสิลงไปอยู่พัทยาละเด้อ
สิไปอิหยังอีกคือบ่อยู่เหตุการณ์เหตุงานอยู่บ้านเฮานี่
โอ้ยข่อยเด็กฝรั่งไม่เลยจ้า บอกเลยว่าคนนี้รอรวยอีกอย่างนะ เด็ดจ้า
เออไปเสียหยังก็เฮ็ดไปตัวไผตัวมันใหญ่แล้ว
เอ้ยหมอฝรั่งมันถิ่มข่อยอีกแล้วเอ้ยมีเงินให้ข่อยยืมบ่ข่อยบ่มีเงินกินข้าวจักบาทเลย
โอ้ยเมียฝรั่งแต่งกูว่าละตัวไปหาอีก10 คนไป เฮ้ยผับปิดตี 2แต่นี่มันตี 3แล้วทำไมมิทินยังไม่มาอีก
วันนี้สาวๆกรี๊ดเต็มเลยว่ะ
คนมันหล่ออย่างนี้แหละ
ผู้หญิงคนที่จับมือแกสวยมากเลยว่ะ
มิทิน
เอ้า พี่พลล่าทำไมยังไม่นอนอ่ะ
พี่นอนไม่หลับเลยมานั่งรอเธอ
มิทีนงั้นเรากลับก่อนนะ
โอเคเพื่อน เดี๋ยวเจอกันเข้านอนกันเถอะที่รัก
มิทีน พี่เห็นเสื้อตัวนี้เท่ดีพี่ก็เลยซื้อมาฝาก เอาไว้ใส่ไปเล่นดนตรีนะ
ขอบคุณครับพี่พลล่า เต๋าทำอะไรล่ะ
สั่งสายพิณใหม่ สายเดิมมันขาด
เต๋าทำไมไม่ซื้อแถวนี้ สั่งเอาค่าส่งมันแพงจะตาย
สั่งใน TikTok Shop ไง ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำนะ
จริงเหรอ TikTok Shop ของแพงไหมใกล้จะวันเกิดพี่พอลล่าแล้วอยากซื้อของขวัญให้พี่พอลล่าแต่เราไม่มีเงินเลย
อยู่ริมโขงก็มีงานแข่งเรือ เราไปเล่นดนตรีเปิดหมวกกันไหม
เออดีนะดีนะ
มิทีนไปกันเถอะ
ผมไปก่อนนะพี่พอลล่าคืนนี้นอนเลยนะไม่ต้องรอผมนะไปเพื่อน
วันนี้ผับปิดแล้วพากันออกไปไหน ต้องมีอะไรปิดบังเราแน่ๆ
โอ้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 
มิทีนเธอชอบแบบนี้ใช่ไหม
เอ้าพี่พอลล่ามาได้ยังไง
ถ้าเธอชอบแบบนี้ทำไมไม่คบกับสาวๆสวยๆมาคบกับคนแก่แบบพี่ทำไม
พี่พอลล่าฟังผมก่อน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคนสวยของผม
กลับไปหาสาวๆของเธอเถอะ
สาวของผมก็อยู่ตรงหน้าผมนี่ไงครับ
ไม่ต้องมาทำเป็นปากหวานเลย
เปิดดูดิ ของพวกนี้ผมตั้งใจสั่งให้พี่เลยนะ
โหเยอะแยะเลยมีแต่ของน่ารักทั้งนั้นเลยทำไมเธอมีเงินซื้อล่ะ
ผมสั่งใน TikTok Shop ครับส่งฟรีไม่ยั้งส่งได้ทุกวันไม่มีขั้นต่ำลดเยอะลดหลายต่อด้วย
เธอคิดดีแล้วเหรอที่จะอยู่กับคนแก่แบบพี่
ไม่ต้องคิดเลยครับผมรักหมดใจไปแล้วรักนะครับคนแก่ของผม นี่ตรงนี้
มิทิน
เอาแต้วเรียนเสร็จแล้วเหรอ
จ้า
งั้นกลับกันเลยครับนักเรียนอีก2 ข้อไปทำเป็นการบ้านนะ
สอนเหนื่อยไหมคะ
เห็นหน้าแต้วก็หายเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวแต้วเรียนจบก็ได้ทำงานแล้ว ต่อไปแต้วจะช่วยแบ่งเบาภาระคุณนะ
แต้ว ผมไม่อยากให้คุณทำงานประจำผมอยากให้คุณทำธุรกิจเป็นของตัวเอง
ธุรกิจเหรอ
แต้วเราเอาเสื้อผ้ามาขายดูไหม
เลือกดูก่อนได้นะคะ มีแต่ตัวสวยๆค่ะ
เอาตัวนี้ค่ะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะ
อ้าวหนูแต้ว
สวัสดีค่ะป้าโม
ก็นึกว่าใคร คิดยังไงเนี่ย เรียนจบแล้วมาขายเสื้อผ้างกๆ โอ๊ยตายตายแล้วเมื่อไหร่จะสบายกับเขาสักทีเนี่ยอะป้าเอาตัวหนึ่งถือว่าช่วยอุดหนุนละกัน
ขอบคุณค่ะป้าโม
แล้ววันนี้ขายได้บ้างไหม
เพิ่งขายได้5ตัวเอง เป็นแบบนี้ต่อไปแย่แน่
ไม่เป็นไร อันนี้ไม่ work ก็ต้องทำอย่างอื่น
ๆ แล้วจะทำอะไรล่ะ
พี่ที่ผมรู้จักเขาขายอุปกรณ์เขียนเรารับเป็นเล่ขายตามโรงเรียนดีไหม
แต่เราไม่มีทุนนะมิทิน
ไม่มีก็ต้องกู้
เอานมสดปั่นแก้วหนึ่งค่ะ
สักครู่นะคะ
เอ้าพี่แต้วสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้มาขายน้ำเหรอคะ
ใช่จ้า ได้แล้วจ้า
ขอบคุณนะคะ
แก้วแรกของวัน ทำไมมันถึงได้เหนื่อยขนาดนี้
แต้ว
แต้วเหนื่อย
อย่าเพิ่งท้อดิ วันนี้อาจไม่ใช่วันของเราก็ได้
แล้วเมื่อไหร่มันจะเป็นวันของเราสักที เราทำมาหลายอย่างแล้วนะ ทั้งขายเสื้อผ้า ทั้งขายเครื่องเขียน สอนพิเศษ ทำร้านอาหาร ตอนนี้มาขายน้ำที่โรงเรียนก็ยังขายไม่ดีเลย เงินเป็นล้านอ่ะที่กู้มาลงทุนก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย
เดี๋ยวเงินก้อนสุดท้าย 30,000 เราลองทำแบรนด์สบู่กันไหม
แต่ไม่อยากเสี่ยงแล้ว ถ้ามันไปไม่รอดอ่ะ ทุกอย่างคือพังเลยนะ
แต่ถ้าไม่ทำเราไม่เหลืออะไรแล้วเจ้า
แม่
สวัสดีครับ
อุ้ยหลานยายก็เป็นแต่สร้างแถมมาอุ้มเบิ่งกันน่ะเลี้ยงง่ายบ่นี่ให้เก่งบ่สู
กลางคืนให้อยู่เบิดคืนหมอก็รับตอนเช้านี่แหละครับ
แม่อยู่ผู้เดียวเหงาบอคือบ่ย้ายไปอยู่น้ำกัน
บ่ล่ะแม่มักอยู่แบบนี้มักอยู่แบบธรรมชาติอู้ยนอนหลับเป็นแต่สร้างเนาะหนาเพิ่น
แม่ผมเอากระปูมาฝาก
ไอ้มิทีน
มิว
เอามิทินได้กระปูมาหลายอยู่บ่
ครับแม่ผมเมียกันเด้อ
ไอ้เห็นควาย10 โตแล่นมาทางนี้บ่ควายหนูเฮียแม่ไอ้เห็นบ่
บ่เห็นได้ล่ะ เดี๋ยวไอ้จะพาไปหาไปไป
ไอ้ขอบใจหลายๆเด้อที่ซอยหาควายเบิดมือ
บ่เป็นหยังดอกนางแต่ว่าน้องซื้อว่าจังได
ซื้อว่าส้มผู้จ้า
น้องส้มผู้
ไอ้มิทีน
น้องส้มผู้
ถ่าโดนบ่ไอ้
โดนส้มไดไอ้กระทาดอก
ส้มผู้
แม่
โซมาเห็นหยังกันอยู่นี่
สวัสดีครับแม่
มึงคือปล่อยเห็นผู้ชายมาจับมือถือแขนมึงอย่างสิมานี่โตเป็นไผจังมาเอิญเฮามาแม่โตมาจับมือถือแขนลูกเฮาสิลูกเฮาเสียหายโตต้องไปหาเงินมาสู่ขอลูกเฮาเลย10 ล้าน
10 ล้าน
คันบ่มีเงิน10 ล้านก็บ่ต้องมาหามันเมื่อ
แม่กินข้าวแล้วบ่
บ่อยาก
แม่เป็นหยังคือหนาเครียด
คือน้ำมิทิน
ไอ้มิทีนเราเป็นหยังแม่
ไปมักผู้สาวแม่เขามาห่อคาดอง10 ล้านอุกอังน้ำอยู่นี่จักเสียจังใดมันสิไปหาอยู่ไส
เฮ้ย มิทิน
พากันมาหยัง
ได้ยินข่าวว่าต้องการใช้เงินบ่
คือหู
เอานี่ เอาเงินมาคืน10 ล้าน
เงินห้อง6 ล้านเนาะแม่นบ่
อีก4 ล้านถือว่าเป็นการตอบแทนที่ดูแลแม่ให้ เอาไปแต่งเมียเด้อ
น้องชมพู่
ไอ้มิทินไอ้มาได้จังได
ไอ้มีเงินไปแต่งน้องเลยดินี่เงิน10 ล้าน
อีหลีบ่ไอ้
เราจะได้แต่งงานกันแล้วน้อง